สวัสดีดีดี สวัสดีปีใหม่ สวัสดีให้ดีสมใจ สวัสดีให้ดียิ่งยิ่ง ปีที่ผ่านไปแล้วมันขาดมันแคล้วก็ดีทมไป มีทั้งแก่ทั้งกายทั้งปวดดวงใจก็ยังยืนอยู่ กินมีกินบางมื้อมีอดบางมื้อก็ยังยิ้มสู้ ถึงมันจะหนักจะหนาก็ตื่นลืมตาให้มันหมดปี แล้วปีใหม่ก็มาเพิ่มชีวิตชีวาทุกปี พรได้ที่ดีๆตลอดปีนี้ให้ดีแน่นอน กินกินได้ยินดีกินแซ่บยินดีให้กินไว้ก่อน นอนนอนหลับสบายนอนตื่นสบายหายใจคล่องดี ให้ไทยทั้งไทยโชคดีตลอดปีนี้เป็นปีของไทย ให้การค้ามีกำไร ให้ความรักดีเรื่อยไป ให้ชิงช้ำไม่มีภัย ก็นางงามสวยเกินใครๆให้ดีสมใจทั้งปีใหม่อ้อย